สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมพระแชมป์อีกหนึ่งรายการของหลวงปู่หลวงปู่หมุนนะครับ นั่นก็คือเหรียญโภคทรัพย์ โคดดอกไม้นะครับหลวงปู่หมุนฐิตสีโล องค์นี้เป็นเนื้อเงิน ปลุกเสกพิธีเสาห้ามหาเศรษฐี ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามนะครับจำนวนการจัดสร้างเพียงห้าร้อยองค์เท่านั้นนะครับ องค์นี้แชมป์งานสามพานพร้อมใบประกาศเลยนะครับ สภาพนี่สวยเดิมเลยนะครับนี่ครับสวยมากๆเลยนะครับ เป็นวัตถุมงคลที่หลวงปู่มีดำริให้ลูกศิษย์ที่ใกล้ชิดจัดสร้างเพื่อให้ประชาชนทุกคนโดยเฉพาะ ผู้ที่ประกอบอาชีพค้าขายเจรจาติดต่อธุรกิจ การงานสำคัญต่างๆมีไว้บูชาขอโชคลาภมั่งมีสีสุขลาภผลพุทธวีให้ร่ำรวยเงินทอง ใครอยากได้สิ่งใดให้ปรารถนาเอาดังแก้วสารพัดนึกซึ่งหลวงปู่ตั้งใจปลุกเสกให้เป็นพิเศษเหรียญนางกวักโภคทรัพย์เนื้อเงินขนาด สามเซนติเมตรนะครับนี่ครับ สวยมากครับนี่ครับ ด้านหน้านี่ก็จะเป็นรูปแม่นางกวักนะครับนั่งกวักเงินกวักทองเลยนะครับ ด้านล่างก็ปรากฏชื่อรุ่นนะครับเหรียญโภคทรัพย์ ต่อโค้ดดอกไม้กำกับตรงนี้นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นยันใบโพนะครับ พุทธคุณก็ยังที่กล่าวมาข้างต้นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเมตตาค้าขายโชคลาภนะครับ ครบสูตรทีเดียวครับองค์นี้แชมป์งานสามพัน มาพร้อมใบประกาศ เลี่ยมตลับนาโนฝังเพชร ซี แซด กันน้ำพร้อมบูชาได้เลยนะครับ องค์นี้ทางร้านออกให้บูชาองค์ละ สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับสนใจก็ทักสอบถามมาได้นะครับ